ส่งงานครับ Civic FD Pro สี่พันห้าร้อย นะฮะ คันนี้จูน อี ยี่สิบ นะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไวแบน ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ ล้อ สิบเจ็ด ท่อใบหนึ่งนะฮะ โปร สี่พันห้าร้อย นะครับ โปรสิ้นปี ดูได้หน้าเพจนะครับ ครบครบคุ้มคุ้มเลย ปีใหม่ไม่หยุดนะฮะ โปรนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ มาดู speed test กันนะครับ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ ไป คันนี้มีปลายท่อใบหนึ่งปลดลิ้นให้เรียบร้อยนะฮะ ยังเอา โอ้ย โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD Dog นะฮะ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ โปร สี่พันห้าร้อย ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะฮะ ก็สนใจทำก็จองคิวกันมาได้เลยนะครับ ดูหน้าเพจได้เลยนะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะฮะ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์ P จูน รีแมพ Honda เจอทั้ง สี่ ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ สี่ ช่องทางแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะ อย่างใน YouTube ก็ดูใต้ description ได้เลยนะครับ มีบอกไว้หมดทุกช่องทางนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ